สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้ผมมา cast เกม War Saga นั่นเองครับผมนะ ซึ่งเป็นเกม3ก๊กฉบับมือถือนั่นเองครับผมนะ ซึ่งเป็นเกม3ก๊กแบบมือถือแบบเปิดเพิ่งจะเปิดใหม่มาครับผมนะก็เจ้าของเกมก็ได้ไหมผมลองเล่นดูครับต้องขอขอบคุณเจ้าของเกมที่เอาเกมให้ผมลองเล่นดูครับผมนะ ซึ่งหลายท่านถ้าเกิดใครยังไม่รู้ผมเป็นแฟนซีรีส์3ก๊กอยู่แล้วผมนะผมชอบวุยก๊กกับโจโฉถ้าใครยังไม่รู้นะแต่ว่าคนที่ติดตามมาคงจะรู้กันอยู่แล้วนะดังนั้นพอมีเกม3ก๊กมือถือมาให้ลองเล่นผมก็เลยแน่นอนครับผมน่าสนใจมากนะผมก็ต้องมาลองดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก่อนอื่นถ้าเกิดเราข้ามพวกเนื้อเพลงเปิดหรือว่าวิดีโอเปิดหรือว่าการสอนอะไรครบมาแล้วเราก็มาอยู่ในหน้าจอนี้ครับผมนะซึ่ง ก็คงจะเป็นการอัปเดตอัปเกรดแล้วก็สร้างฐานแล้วก็ไปตีศัตรูอะไรประมาณนี้แต่ว่าภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนะสำหรับเกมมือถือแนว3ก๊กนะ โอเคครับงั้นก่อนอื่นก็ขอเก็บเสบียงก่อน เสบียงเต็ม 2,000 รู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องอัปเกรดใช่ไหมอัปเกรดบ้านไปเรื่อยๆอัพเลเวล พอเรามีตังเนี่ยเราสามารถเก็บตังค์ได้จากโรงนี้ครับผมนะเก็บมาได้เรื่อยแล้วสามารถอัพเลเวลไปเรื่อยๆผม สิ่งที่เราต้องทำง่ายๆเลยครับผมนะไม่ได้มีการสร้างหรือการอะไรไม่ได้ยุ่งยากก็คือเราก็อัปเกรดจนกว่ามันจะหมดตังค์นั่นแหละ ไม่มีคนงานว่างเหรอ อ๋อเราสามารถอัปเกรดได้แค่ ที่ละ2อันป่ะเพราะว่าคนงานเรามีแค่นั้นแต่เราสามารถเพิ่มจำนวนคนงานได้ใช่ไหมจากตรงนี้ ใช่ถ้าเกิดเราสร้างบ้านคนงานเราก็จะสามารถเพิ่มได้อีกใช่ไหม งั้นสร้างไม่เอาสร้าง2อันแล้วมันไม่จุใจเลยดังนั้นเราจะมาที่ร้าน ตึกทรัพยากรบ้านคนงาน บ้านคนงานอ๋อถ้าจะสร้างบ้านคนงานต้องใช้ทองครับโอ้ผมยังไม่มีนะ วิธีการเพิ่มทองก็คือการเติมตังค์นั่นเองใครที่สนใจจะสร้าง ให้เร็วขึ้นก็ต้องมาเติมทองเพื่อเอาบ้านคนงานเพิ่มขึ้นโอเค แล้วบ้านคนงานมันสามารถที่จะอัปเกรดได้ป่ะแล้วบ้านคนงานมันอยู่ตรงไหนวะ แท่นแม่ทัพเลเวล1อ๋อได้แล้วโอเคครับตอนนี้เราอัปเกรด แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ไปด้วย โอเค การอัปเกรดบ้านก็อัปเกรดไปเรื่อยๆก่อนเรามีตังค์เท่าไหร่ครับแนะนำว่าให้อัปเกรดจนกว่าตังค์จะหมดครับผมนะแล้วเราค่อยทำอย่างอื่นตอนนี้ก็อัปเกรดไปเรื่อยก่อน สามารถเพิ่มจำนวนแม่ทัพที่เราจะเอาได้ผมนะตอนนี้เรามีแม่ทัพแค่1คนก็คือไอ้คนนี้ครับเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย สามารถดูข้อมูลของแม่ทัพได้ ตอนนี้ผมมีแม่ทัพอยู่คนเดียวคือสโมโขผมนะซึ่งเป็นเกรดสีฟ้าซึ่งเกรดการหายากของแม่ทัพก็จะมีอยู่4เกรดครับผมนะมีเขียวมีฟ้ามีม่วงแล้วก็ม่วงกรอบทองนะโอ้โหคือแม่ง ตอนนี้ผมมีเกรดสีฟ้าก็คือเป็นเกรดที่2หายากอันดับ2เท่านั้นเองยังมีเกรดม่วงกับม่วงกรอบทองอยู่ครับซึ่ง เป็นสโมโขนะถ้าใครไม่รู้จักผมรู้จักนะสโมโขนี่เป็นนักรบ3ก๊กที่เป็นคนฆ่ากำเหลงนักรบสุดแกร่งของงอก๊กครับผมนะเป็นคนชนเผ่าของพวกเบ้งเฮกอะ สามารถอัปเกรดได้ด้วยเหรองั้นอัปเกรดดูหน่อยไหมอัปเกรดแม่ทัพอัปเกรดแม่ทัพ อัปเกรด 5 ครั้งโจะอ๋อหิน XP ไม่พอต้องใช้หิน XP ในการอัปเกรดด้วยผมนะตอนนี้ยังไม่มีหิน XP ก็อัปเกรดไม่ได้โอเคงั้นปล่อยไว้ก่อนแต่ถ้างั้นเราลองมาเรียกจำนวนแม่ทัพดูหน่อยไหมน่าจะกดเรียกนี้ เพื่อที่จะสุ่มเรียกแม่ทัพครับผมนะ การเรียกแม่ทัพก็จะมี นี่ครับ3แบบก็คือเรียกแม่ทัพดีที่ต้องใช้ค่าชื่อเสียงว่ะต้องการ100ชื่อเสียงตอนนี้ได้แล้วแล้วก็เรียกฟรี1ครั้งเรียกแม่ทัพแก่งและแม่ทัพเทพ เรามาลองสุ่มดีกว่าครับผมนะเนี่ยความสนุกของการเล่นเกมมือถือก็จะตรงนี้แหละครับผมนะเราจะมาสุ่มแม่ทัพกันว่าจะได้แม่ทัพเทพไหมเรียกแม่ทัพเทพก่อนเลยครับมาถึงเดี๋ยวแม่ทัพเทพก่อนตอนท้ายดีกว่า มาเรียกแม่ทัพดีกันก่อนมาเรียกแม่ทัพดีได้เลย คุณได้เขาฮิวครับผมนะเขาฮิว จำมันไม่ได้ว่ามันเป็นนักรบของใครกุนซือของอ้วนเซี่ยวถึงว่าทำไมจำไม่ได้แม่ง กุนซือของอ้วนเซี่ยวเองครับผมนะมี skill และโม่เพิ่มความเร็ว 20% แล้วพรสวรรค์โจมตีเพิ่มขึ้น 5% โอเค สุ่มครั้งแรกได้เหาฮิว อ๋อค่าชื่อเสียงก็จะหมดไปเรื่อยตามการเรียกใช่ไหมงั้นก็ใช้ให้หมดเลยมาขออีกครั้งหนึ่งดูที่จะได้ใครรอบนี้ สุยจิ้งนะใครวะ <laughs> แต่ละคนนี่จำชื่อซือมาหุยเขาเป็นนักพรต กินเขาจะสามารถเพิ่ม XP อ๋อไม่เพียงแต่เป็นแม่ทัพที่ใช้ต่อสู้แต่ว่าเป็นมีบางคนก็สามารถเพิ่ม EXP skill ได้ โอเคสุยจิ้งเพิ่ม skill งั้นต่อไปก็เรียกแม่ทัพเก่งกันบ้างมาดูที่ใครบ้างเรียกหนึ่งผมจะเรียกแค่เรียกฟรีก็แล้วกันมาเรียกแม่ทัพเก่ง ใครวะ กี่เหลงครับผมนะกี่เหลงนี่รู้สึกว่าจะเป็นแม่ทัพใหญ่ของอ้วนสุด ของแม่ทัพใหญ่ของโอเวียนสู <laughs> ใช่ครับชื่อจีนจะออกว่าเอียนสูแต่ว่าชื่อไทยจะบอกว่าอ้วนสุดนะเชี่ยวชาญการดาบปลายสามคมนี่ก็เป็นคนที่ผมชอบเพราะเป็นแม่ทัพหลักของอ้วนสุด แต่ว่าความหายากเขียวนี่คือต่ำสุดเลยไม่ใช่เหรอ เวรกรรมจริงเนี่ยครับพอกดฟรีไปหนึ่งครั้งก็ต่อไปก็ต้องใช้ทองงั้นเรามาดูแม่ทัพเทพบ้างดีกว่าบอกว่าจะได้เกรดสีม่วงหรือม่วงกรอบทองเลยนะขอวางแค่ม่วงก่อนแล้วกันมา เรียกเพิ่ม10ครั้งครับผมนะถ้าเกิดเรียกแม่ทัพเทพ10ครั้งจะได้แม่ทัพระดับ5ดาวแน่ๆ1ครั้งครับผมนะแต่ตอนนี้ผมขอเรียกฟรี1ครั้งก่อน มา แม่ทัพเทพโกซุนโอ้ แม่ทัพของลิโป้ครับผมนะเป็นหนึ่งในแม่ทัพของทัพลิโป้ผมชอบก็มีเตียวเลี้ยวโกซุนที่อยู่ในทัพลิโป้ แน่
นายท่านตอนนี้ท่านเลเวล5แล้วจะสามารถรับรางวัลมากมายสำหรับเลเวลตราบใดที่ท่านไปถึงเลเวลที่กำหนดและกิจกรรมน่าตื่นเต้นเพื่อรับรางวัล
โอเคกิจกรรมน่าตื่นเต้นพอเวล5แล้วก็จะมี รับรางวัลของขวัญ หินอัปเกรดเอง
นายท่านถึงตรงนี้แล้วเมื่อวันเลเวลท่านถึงที่กำหนดโอเค
รับรางวัลมาเป็นหินอัปเกรดอ๋อกำลังต้องการเลยเพราะเราอยากจะอัปเกรดขุนพลนะผมนะสกุลเงินพื้นฐานไม่มีเงินไม่ได้นะโอเคได้ทองก็ได้หินอัปเกรดมา ทีเมื่อมีหินอัปเกรดแล้วก็ไปอัปเกรดได้ใช่ไหม เดี๋ยวการจัดการโกซุนเนี่ยเลื่อนขั้นโกซุน1ครั้ง เลื่อนขั้นนี่ได้โกซุนเลเวล2ครับผมนะโอเคครับผมนะถ้างั้นเรามาลองไปการต่อสู้มั่งดีกว่าเนาะหลังจากที่อัปเกรดมาสักพักแล้ว ลองการต่อสู้ดูว่าง สามารถบุกปล้นหรือว่ายุทธวิธีได้ลองบุกปล้นกันไหมใช้ตังค์60 บาทในการเข้าไปบุกปล้นในคนนะ ผมมาแล้วมา ไหนดูที่บุตรปล้นจะเป็นยังไง แต่พื้นที่ว่างเพื่อส่งแม่ทัพและกองทัพไปรบ อ๋อต้องกดจากพื้นที่ข้างนอกครับผมนะเปิดกดตัวละครจากพื้นที่ด้านนอก กองทัพแล้วมันก็จะเข้ามาโจมตี โอ้เวรกรรมแล้วไงเผลอใช้เวลาไปมากไปหน่อย แล้วดันเอาแม่ทัพอ่อนๆมาผมยังไม่ได้เซตค่าแม่ทัพที่จะออกรบเลยดันได้แต่แม่ทัพอ่อนๆมาเวรกรรม เนี่ยครับระหว่างนี้เราก็จะตีแล้วก็ดูดตังมันมาเรื่อยๆดูดตังมันมาเรื่อยๆใช่ไหมปล้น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 โอ้โอ้ตังไหลตังไหลตังไหลโอ้พัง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 แม่ทัพที่ป้องกันเมืองมันอยู่ตรงกลางครับผมนะไม่มายุ่งกับกูเลยโดนโดนโดนปล้นโดนกูปล้นนะปล้นเรื่อยๆเลยเวรกรรมปล้นโอ้ยตังจะหมดตังจะหมดโอ้ยโอ้ย ตาพังพังเลยไหมพังเลยไหมเนี่ยพังเลยไหมเนี่ย อุ้ยพังเลยเจอกันแล้วเว้ยเจอกันแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงตีคนก่อนไหมตีคนก่อนไหม เอ้ยไม่ทับตีแล้วมาบวกเฮ้ยหัวทหารตัวนั้นมาช่วยกูหน่อยดิเฮ้ยกูจะตาย เวรกรรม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 ถ้าทหารเราตายไปเลยปะวะไหนลองดูครับผม โอ้โอ้ เออตายห่าเลยนี่อยู่ตัวหนึ่งอ้าว มึ <laughs> งไม่สนใจกูเลยหรือมองไม่เห็นกูว่าโดนครับต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง หนูเรื่องผมลืมเซตค่าทหารดูสามีโกซุนแล้วดันไม่ได้เอามาเวรกรรมอ๋อเรียกมาได้เรื่อยโอ้ เวรกรรมคือทหารธรรมดาสามารถเรียกมาได้หลายตัวมากเลยครับผมแล้วก็โหลืมกด พอลองกดดูอีกทีสงสัยจะไม่ทันแล้วไม่เป็นไรครับตอนนี้เราถือว่าลองการต่อสู้ครั้งแรก พลาดไปบ้างไม่มีอะไรลืมต้องเอาแม่ทัพเก่งๆมาแล้วก็กดแม่ทัพได้หลายคนทีละครั้งเดียว โอเคหมดเวลาปล้นมาได้เกือบเยอะเลยเนี่ยแพ้การต่อสู้ อ๋อแต่ว่าคุณปล้นตังค์ได้มาเพียบเลยอะแต่ว่าพวกนี้จะติดลบใช่ไหมถ้าเกิดแพ้อ๋อเวลาเราจะกำหนดแม่ทัพในการออกทัพจะต้องมากดตรงที่แท่นแม่ทัพนี้ครับผมนะแล้วก็กดกำหนดค่าปะโถเวรกรรมกูหาตั้งนานนะ งั้นก็ขอเปลี่ยนแม่ทัพเลยดีกว่านะอันนี้ไม่ได้ใจนะผมต้องเลือกโกซุนครับผมแล้วก็จะมีอาวุธเสื้อเกราะและอัญมณีครับผมนะซึ่งอาวุธแต่ละอันก็จะมีเกรดต่างกันออกไปผมนะอาวุธสีเทานี่ก็จะเป็นอ่อนที่สุดครับผมนะแล้วก็เขียวฟ้าและก็ม่วงตามแบบที่หาความหายากของตัวละครนั่นเองตอนนี้มีเสื้อเกราะไม่มีอัญมณีมีอันนึงเอามา อาวุธ มีอย่างอื่นไหมไม่มีโอเคงั้นใช้แบบนี้ไปก่อน โกซุนครับเย้ แล้วก็สามารถเรียกผู้ช่วยได้ถ้าเกิดเลเวล20แล้วโอเค ตอนนี้ท่านแม่ทัพผมเปลี่ยนเป็นโกซุนครับผมนะดูแม่ทัพนะแน่ๆโกซุนกูเท่มากเยี่ยม แล้วก็ทีนี้ก็มาดูทหารกันบ้างในส่วนของเดี๋ยวกดลืมกดตังมาตะเบียงมา สามารถฝึกฝนทหารลูกน้องของเราเวลาที่เราไปบุกเหมือนกันนะผมนะเอาเวลก่อน ถ้าเอาเวลแล้วสามารถปลดล็อกได้อะงั้นเอาเวลมาใส่ทันที อัพเวล โอเคทีนี้ก็ฝึกฝน อ๋อตอนนี้เรามีทหารใหม่ครับผมนะเป็นตอนที่อัพเวลสามารถฝึกฝนอันนี้ได้อะ มันก็จะฝึกฝนเอง auto เลยใช่ไหม อ๋อลองทำให้เสร็จดูดิ จึง ตอนนี้ค่ายทหารเรามี พวกนี้ก็คือคนที่เราจะเอาไปออกรบด้วยทุกครั้งที่มีผมนะลองยุทธวิธีหน่อยไหมการต่อสู้อีกอันหนึ่งครับผมนะ เราเข้าไปปล้นเราไปเข้าไปต่อสู้ในทัพกบฏดูเป็นไง กบฏเตียวก๊กเราผ่านไปแล้วต่อไปเป็น mission พรรคกบฏพกผ้าเหลืองลองดู ไป ท้าทาย state มาปล่อยคนออกมาจากข้างนอก ตรงนี้เลยเดี๋ยวตรงไหนดีข้างจากข้างบนนี้ดีกว่าไป มอนปล่อยกดรัวๆไปครับจะเรียกทุกคนมากองทัพโกซุนบุกเข้าไปเลย โอ้หนึ่งในแม่ทัพของลิโป้ครับผมมาบุกมากโอ้โหตายตายครับอีนี้ตายโดนลุมตายไม่รอดครับผมนะเรียบร้อยครับโกซุนชนะแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามเย้ นี่แหละที่กูรอมานานหลังจากที่ปล้นแบบง่ายๆมาก่อนนะครับผมนะ นี่ก็เหลือแค่โจมตีตัวให้แตกให้หมดครับเรียบร้อยครับ อันนี้เนี่ยเป็น mission หนึ่งหมดเนื้อเรื่องครับผมนะเนี่ยครับตอนนี้กำลังสู้กับบทพวกผ้าเหลืองอยู่ ดังนั้นนี่แล้วก็เมื่อตีไปเรื่อยก็สามารถเพิ่มความเร็วได้แล้วก็ชนะเลยเย้ผ่าน mission หนึ่งครับผมนะได้รางวัลด้วยครับโอ้จะได้ตังค์ก็ได้เสบียงด้วยดีดีดี เมื่อเราผ่าน mission จำนวนธงสามารถที่จะมาเปิดหีบข้างบนสุดได้ครับเนี่ยหีบรางวัลเนี้ยสมมติว่าเราผ่าน mission ด้วย3ธง3ธง2อันก็ได้เป็น6ธงสามารถไปแลกหีบ6ธงนี้ได้ กดมา จะมีทอง500เย้ โอเคผมนะแต่ว่า mission ผมชอบบุกปล้นคนอื่นมากกว่าว่ะกูอยากจะปล้นคนอื่นแล้วมา mission ไม่เร้าใจขอปล้นคนอื่นต่อดีกว่ากำลังมัน เริ่มบุกเข้าจากทางเสบียงนี้เลยก็แล้วกันไปนะอ๋อตั้งแต่เริ่มก่อนโอเคแต่เริ่มไปบุกบุกบุกเข้าไป ตีโหแหกแหกแหกโหแต่อันนี้ตียากหน่อยครับเพราะมันเลเวล3แล้ว ตีไม่ทับมันตีไม่ทับมันลุมตีไม่ทับลุมตีไม่ทับมันตีไม่ทับกัน แม่งเวลหนึ่งแม่งเวลหนึ่งเองกูเวล3ตีไปตีไปตีไปเรียบร้อยเรียบร้อยลุมตีไม่ทับลุมตีไม่ทับโอ้โหติด stun ติด stun ใช่ครับโกซุนผมมี skill อยู่เว้ยเนโอเรียบร้อยตายมึงไม่ทับเอาไม่อยู่ถ้าไม่ทับนี้ตายก็คือจบครับผมนะสมมติมาตีเรียบร้อยครับตีบ้านแม่งเลี้ยงอันโอ้โหแบบนี้มีสิทธิ์บ้านแตกหมดทุกอันนะผมโหไอ้ยาโกซุนกูโหดมาก โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยโดนป้อมธนูยิงโกซุนโกซุนตัดโกซุน โกซุนหนีไปกันตายห่าเลยเป็นกรรม มาเสบียงมาเรื่อยๆปล้นมาให้หมดครับผมนะนี่แหละครับไปปล้นคนมาแล้วเอามาอัปเกรดบ้านเราครับผมนะปล้นบ้านเขาชิบหายมาอัปเกรดบ้านเราเว้ยเย้โอ้โหได้เรื่อยๆเลยแบบนี้ปล้นบ้าน <laughs> ปล้นเสบียงแม่งหมดบ้านแน่นอนตอนนี้จังหวะนี้ครับเรียบร้อยนะดีเยี่ยมโอเคเร่งความเร็วได้ครับผมนะบูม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 เมื่อเล่นไปสักพักจะสามารถเร่งความเร็วได้ผม หมดอะเสบียงมันหมดบ้านแล้วอะโหกูปล้นมาได้หมดทั้งตังทั้งเสบียงหมดบ้านนะผมนะ แต่ว่าอาจจะแพ้แต่เราจะไม่ชนะใช่ไหม เพราะถ้าเกิดเราจะชนะเราต้องทำลายพวกนี้ให้หมดแต่ตอนนี้เรายังไม่ชนะงั้นต้องไปอัปเกรดแม่ทัพมาเพิ่มหน่อย เรียบร้อยเนาะ ตีไม่หมด แต่ชนะอยู่เหรออ๋อถ้าเกิดชนะแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่าชนะอยู่ใช่ไหม โหได้ตังค์ได้กัดเสบียงมาเพียบเลย แต่ว่าเรายังเก็บได้ไม่หมดใช่ไหมว่าขีดจำกัดเรามีแค่ 4,000 ใช่จริงด้วยโหขีดจำกัดเรามีแค่ 4,000 งั้นต้องอัปเกรดสูงสุดหน่อยแล้วทาพระคลังอัปเกรดเลยแม่ง เก็บได้ 4,000 มันจะไปพอหาเลยวะ สำเร็จทันทีเลย เปิดเก็บเพิ่มได้ 6,000 และดีมาก แต่อยากได้แม่ทัพเทพอ่ะลองเสี่ยงเรียกอีกทีดีไหมเนี่ยใช้ตังค์280เลยนะ ฮะเขาบอกว่าใช้ตำลึงครั้งแรกจะได้แม่ทัพสีม่วงเอาก็เอาดิมา แม่ทัพสีม่วงจัดมา อุยกายแม่ทัพแห่งงอกก๊ก5ดาวโอ้โหแล้วก็ไม่บอกว่าใช้ตำลึงในการเรียกแม่ทัพจะได้แม่ทัพสีม่วงกูได้เลยนะโอเคงั้นก็เปลี่ยนเลยครับโกซุนบอกอะไรวะแม่ง <laughs> ได้อุยกายปุ๊บกูเปลี่ยนแม่ทัพเลยนะใช่ไหมโหแค่ขนาดยังไม่ได้อัปเกรดยังมากกว่าโอเคผมเอาอุยกายมาเลยเยี่ย มาโหอุยกายพอเป็นสีม่วงแล้วแม่งดูปิ๊งปังมากนะ แล้วรอบนี้โอ้โหแต่ว่าศัตรูนี่เฮ้ยทำไมศัตรูแม่งดูโหดอย่างเงี้ย แม่ทัพเพียบเลยเวรกรรม ก็ต้องบุกตีฐานเสบียงมันเสบียงมันอยู่ตรงไหนวะ ยุ้งฉางเสบียงมัน โห รู้สึกว่าที่นี่มันเมืองเทพไปนี่หว่ารู้แต่อันนี้คือเทพมาก จะเริ่มบุกจากทางไหนก่อนดี โอ้โหมี 50,000 อ่ะตรงนี้ตรงนี้ไป เวรกรรมเอ้ยเร็วๆตีดีดีเสบียง กูจะเอาตังค์นี่หว่าลืมไปผมมาที่นี่เพื่อจะบุกเอาตังค์เวรกรรมโอ้โหโห นี่มันบ้านคนเทพนี่หว่าเวรกรรมโชคไม่ดีครับผมนะมาปล้นบ้านคนเทพเวล45ป่ะเนี่ยโอ้ตายห่าเวรกรรมเอ้ยทำไมไม่โชคไม่ดีมาอยู่บ้านคนเทพได้เสบียงมาโคตรน้อยเลยฝึกฝนไม่ดีเวรกรรม เน้นทหารคนหน่อย นะ ทหารธนูแค่2คนพอ โอเค ถ้าเราอยากจะได้แม่ทัพเพิ่มในการต่อสู้เราต้องสร้างแท่นแม่ทัพเพิ่มโอ้ยอย่างงั่ง เพิ่งจะรู้ตัวเพิ่มแท่นแม่ทัพเข้าไปผมเราจะเพิ่มคนที่จะมาบุก ดีเยี่ยมโอเคแล้วเมื่อมีแท่นแม่ทัพแล้วสามารถเลือกแม่ทัพออกมาได้ สโมโคไปด้วยกันนะกูเว้ย นะคราวนี้เราก็มีแม่ทัพ2คนแล้วอัพเอาให้ครบเลยเอาให้ครบเอาให้ครบ3คนเราจะให้แม่ทัพบุกไปทีละ3คน เฮลเย่ ทันที กำหนดค่าให้แม่ทัพโจหองออกมา โจหองหรือเขาหิวดีวะเขาหิวมีพลังโจมตีมากกว่าอีก เอาเขาหิวแล้วกันบุกปล้นเลยมาตอนนี้คุณแม่ทัพ3คนแล้วนี่จะเป็นทัพที่แกร่งที่สุดเท่าที่ผมเคยบุกปล้นมา โอ้ย โว้ what the fuck นี่คือแบบฉบับของบ้านของคนที่แม่งสร้างได้โคตรเทพใช่ไหมครับมีกำแพงพร้อมแม่ทัพ กูจะบุกยังไงครับ <laughs> กูไม่เข้าใจว่ากูจะทำยังไงเหมือนกันเอาว่ากูอยากได้ตังค์กูต้องตีที่ที่มันมีตังค์แถวๆนี้ป่ะ ไปบุญอะไรตรงเนี้ยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ ตีตังเอามาได้เยอะเอามาเยอะโอ้ย40โอ้ กูมาผิดบ้านบ้านแม่งเว้ย60โอ้ กูมาผิดที่มากโหแต่ขนาดเรามาแป๊บเดียวแล้วเปิ้ลได้18,000นะผมนะตังแม่งเยอะกันขนาดไหนที่ดูกันนะผมกูตีแค่แป๊บเดียวก็ได้18,000อ่ะ โอเคครับก่อนที่เราจะตัด part กันก็มาถึงช่วงที่ผมรอคอยผมนะช่วงที่ผมชอบที่สุดครับผมนะช่วงที่เราจะมาสุ่มตัวละครไปเรื่อยๆเพื่อหาตัวละครเทพนั่นเองครับผมนะหรือสุ่มการ์ดนั่นเองไอ้ย่าซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้มีตังค์เท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ผมได้เงินมาแค่ ไม่กี่บาทนะ <laughs> โอเคครับผมนะผมก็จะมาสุ่มตัวละครไปเรื่อยๆครับผมได้จำนวนเงินที่มีก็จะสุ่มได้เยอะอยู่ ก็จะมาลองสุ่มให้ได้ตัวละครเทพๆใน3ก๊กครับผมนะถ้าให้ดีอยากจะได้ไอ้การ์ดม่วงกรอบทองเป็นการ์ดที่หายากที่สุดในเกมนี้ครับผมนะซึ่งการ์ดที่ผมเล็งไว้ก็คงจะเป็นการ์ดลิโป้กวนอูหรือไม่ก็เตียวหุยครับถ้าเกิดได้3ตัวนี้ก็คือโอเคครับผมจบภารกิจแล้วนะผมรู้สึกว่าผมได้ตัวละครเทพมาจากการสุ่มการ์ดครับผมมา สามารถเรียก10ครั้งก็ได้อะ งั้นก่อนอื่นผมขอเปิดด้วยการเรียก10ครั้งก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาเริ่มเรียกทีละครั้งทีละครั้งจนกว่าจะได้การ์ดม่วงกรอบทองนะ โอเคป่ะ เรียก10ครั้งได้เล่งทองสมโขมาเฮ้ยซุนฮกโอ้ เอียนสีโอ้ ได้การ์ดม่วงมา2ใบครับผมนะแต่ไม่ใช่การ์ดม่วงกรอบทอง สุ่ม10ตัวยังได้การ์ดม่วงแค่2ใบครับผมนี่หาไม่ได้ง่ายผมนะแต่ผมได้เล่งทองสมโขมาเจ๊กอีกิมเล่งทองเล่งทองซุนฮกเอียนสีโจสิชีเซ็ง การ์ดม่วงที่ได้ก็คือซุนฮกกับเอียนสีซึ่งเป็นคนของวีก๊กจัดว่าดีครับผม แต่ยังไม่ได้การ์ดม่วงกรอบทองนะไม่เป็นไร คราวนี้มาลองสุ่มทีละอันดีกว่าครับเอาจนกว่าจะได้การ์ดม่วงกรอบทองหรือไม่กะลิโป้กวนอูเตียวหุยขอแค่ได้1ใน3ตัวเนี้ยผมโอเคแล้ว มา อีกจิ๋ม ยังไม่ดียังไม่ดีเอาไหมเอาไหม 1 2อ่ะ เตียวเป่า ผมไม่ไหวแล้วผมนะเรียก10ครั้งมาอีกหนึ่งที เฮ้ย เล่าปีเอ้ยโอเคนะครับเล่าปีหายากมาก1ใน3พี่น้องสาบานผมได้มาแล้วผมนะแต่ที่เลี้ยงไว้คือกวนอูกับเตียวหุยจะได้เล่าปีมาก่อน เอามาอีก เตียนอุยสุดยอดขุนพลแห่งวุยก๊กครับผมนะ แล้วก็เล่าปีอีกแล้วเหรอ กวนอูเตียวหุยลิปป้ออยากได้ เฮ้ยจะไม่ได้จริงเหรอ ตังกูมีเยอะนะเว้ยกูเอาจนได้อะมา อีก10คน เอียนสีอีกแล้วเหรอ ตังโต๊ะอีกแล้วเหรอ เสียวเกี้ยว โอ้ รอบนี้ได้เยอะครับผมนะในแพ็คเดียวได้4คนในแพ็คเดียวสตี เจียวกก ใจหายากแค่การม่วงกรอบทองธรรมดาก็หายากครับไม่ต้องนับว่าลิโป้กวนอูเตียวหุยเนี่ย โอ้หมดไปเป็นแสนแล้ว โอ้ย เอากาดมา เกียงอุยวันนี้ไม่เคยได้อยู่ ลิโป้กวนอูเตียวหุยลิโป้กวนอูเตียวหุย เล่าปี ออกไป ส่วนหนูหยินเนอะ เอียนสี ตายเกียว เตียวโก ไทยสู่โจไทยสู่โจ โจหยินเก เท่อยู่ครับโจหยินเท่มากกรอบสวยดี แต่ลิโป้คนอูเตียวหุย ภาพแม่ทัพ นี่ไงอ่ะแม่งเอ้ยกวนอูเตียวหุย มันก็มีนะเว้ยกวนอูเตียวหุยเนี่ยผมไม่เห็นภาพลิโป้นะในตัวอย่างภาพแม่ทัพที่มีตัวอย่างให้ดูครับผมนะ โอเคผมไม่เห็นลิโป้แหละแต่กวนอูเตียวหุยมันมีนะเว้ยเนี่ยกวนอูเตียวหุย แล้วก็จูล่งเนี่ย มาเฉียวก็ได้อร่อยดีเหมือนกันกาเซียงโจจูเตียวเซียเนี่ยลิโป้เนี่ยแม่งเอ้ย ต้องใช้เคล็ดครับผมนะ เราต้องจ้องภาพลิโป้ไปเวลา5วินาทีแล้วมันจะมาครับผมนะ1 2 3 4 5เค <laughs> มา เอ้ย หมาเฉียว โอเคการม่วงกรอบทองมาเฉียวผมนะไม่ใช่ตัวที่อยากได้แต่เป็นตัวอะไรที่หายากจริงครับผมโอเคครับผมขอยอมแพ้ดีกว่า <laughs> เปิดมาเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะโอ้โห ใครที่ต้องการความท้าทายในการเปิดการ์ดก็ขอเชิญมาร่วมสนุกกันได้เลยผมนะคือผมถึงไม่มีตังค์เยอะไม่ช่วยเลยผมนะคุณต้องมีดวงด้วยผมนะผมเปิดมาตั้งนานที่การ์ดที่ได้ที่ดีที่สุดคือริบบอลกรอบทองแล้วก็มาเฉียวกรอบทองเท่านั้นเองครับผม โอ้โห เอาไว้เดี๋ยวผมไปกดหลังไมค์แล้วกันถ้าผมได้ผมจะมาแจ้งทุกท่านทราบแล้วกันนะผมนะ โอเคครับงั้นผมขอจบการรีวิวขั้นต้นแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะสำหรับเกม War Saga นะของนะก็มันเป็นเกมที่เล่นได้เพลินดีผมนะแทบจะไม่ต้องรออะไรมากครับผมนะเพราะว่าเกมแนวสร้างแนวอะไรเนี่ยปกติแล้วต้องรอนานใช่ไหมครับผมนะแต่เกมนี้ถึงแม้ว่าเราจะรอการสร้างหรือรออะไรบ้างแต่เราก็กดไปตีได้เรื่อยครับผมนะเนี่ยครับสามารถไปปล้นศัตรูได้เรื่อยๆแบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะเนี่ยคือกดปุ๊บขอแค่มีตังค์60 บาทใช่ไหมสามารถไปปล้นได้เรื่อยๆแล้วก็ต่อสู้ได้เรื่อยๆแล้วก็อัปเกรดอะไรกดนู่นกดนี่กดนั่นไปเรื่อยๆคือผมเล่นมาเกือบชั่วโมงเนี่ยยังแทบไม่ต้องรอหรืออะไรเลยไม่ต้องไม่หยุดนิ่งนะคือกดไปเรื่อยๆผมนะเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆจริงๆครับผมนะแล้วก็เป็นเกมแนว3ก๊กที่หลายคนอาจจะชอบกันก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาดวลกับผมนะผมนะโหอุยกายนะมีอุยกายนะเวล11แล้วนะผมนะตัวละครผมชื่อ Bankgarmo ครับก็มาเจอกันได้ในเกม War Saga ครับผมนะก็ชวนเขาเข้ามาเล่นเยอะๆผมนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมแบงค์ caster แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง